สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องธีระพงษ์ Channel นะครับวันนี้ก็มาพายเรือครับ <laughs> พายเรือยามแลงอืมใส่หมอใส่หยังครับใส่มองบ่
ใส่มอง
ใส่มองครับอย่ามองนะครับใส่ไปแล้วแต่บางเว้นนี่ครับนี่มายามนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะทุ่มเนาะประมาณสามทุ่มนะครับ
หอดสามหนูบ่
บ่ประมาณสองสามทุ่มนี่แหละครับเหมือนนะครับนี่เป็นบึงนะครับเป็นเป็นบึงเป็นห้วยนะครับ
ส่วนประธาน
ไป ไปเบิ่งกันเลยได้หรือบ่ได้นี่ก็อยู่เรือนะครับพี่น้อง ทางเรือครับตอนนี้ นี่ ทางเรือ เนี่ยตอนนี้ก็นั่งเรือนะครับเนี่ย ผมกำลังพายเรือนะครับสร้างแต่ครับสร้างแต่ <laughs> มานำสร้างแต่ครับ พายเรือนะครับโอ้ เนี่ยครับมีแต่น้ำมีแต่หนอง ไปไกลฮอนแล้วครับไกลฮอนแล้วเดี๋ยวค่อยเบิ่งปลากันเลยครับไปไปเลยมองหน่อยนะครับ มองมองครับพี่น้องเบิ่งปลาครับเบิ่งปลา
หลายบ่พี่น้องป่าหลายบ่
<laughs> อ่าครับทำการเก็บปลานะครับ
<laughs>
ตอนนี้ ใส่มองมองยังครับนี่ใส่
มองสองเครื่องครับมองสองเครื่องกินปลาน้อยครับ
โอ้ได้ปลาอย่างแน่นอนนี่
ปลาขาวครับปลาขาวกินแล้วครับ
โอ้ยพี่น้องสะอ่อนครับคุณนะ ว่าไงครับ อ่าเดี๋ยวหาเก็บพี่น้องมันก่อน
อันนี้ปลากระเดือด
ได้หอนปลากระเดือดเนาะครับ มีเปอร์เซ็นต์ปลาคอติดบ่ครับนี่มองสองนี่
นี่ยังจะมาอยู่แห้ง
ตอนนี้ก็อยากอยากมาจากหน่อยนะครับ มาถามเพื่อนครับวิธีการใส่นี่มันต้องมีสูตรเบื้องน้ำเบื้องหยังบ่ครับ
มองขนาดนี้บ่ได้ใส่ลึกครับใส่ตื้นๆครับ
ใส่ตื่นๆเนาะครับ
เพียงหน้าแข้งนี่ครับ
อืม ตกบ้อนตกเบื้องกันเบื้องฝนเบื้องฟ้าเบื้องหยังบ่ครับมีต้องมีสูตรหยังบ่
ฟ้าบ่ได้เบิ่งครับ เบิ่งแต่น้ำนี่แหละครับฝนตกถึกดีครับ
ฝน อืม
ปลาน้อยนี่ครับ
อืมได้ปลายังไงครับมื้อนี้
ปลาตะเพียนครับ
อ๋อโอ้พี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ สวดน้ำบ่ทันมันตายแล้วบ่นี่ตายบ่ครับ
ยังบ่ตายอยู่ครับ
ก็ดิ้นอยู่เนาะโอ้
ดิ้นเดือดๆอยู่ครับก้อยก็ได้ครับ
ก็ปลาตะเพียนนี่บ่ครับ
ครับ
โอ้ตัวเฮ็ดคลิปก้อยปลาตะเพียนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก้อยจังไหนเนาะปลาตะเพียน บ่เคยกินก้อยปลาตะเพียนจักเทื่อ สิบ่ได้ก้อยมื้อแลงนี่บ่ <laughs>
มือแรงนี่ส่งสิปิ้งล่ะครับ
โอ้ยหอยทองเพิ่นตัวนี้
หอยทองเพิ่นเลยครับ
นี่เห็นบ่ครับพี่น้องที่เขาต้องการนี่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 
แล้วเอาเสือกันฝนมาใส่ด้วยครับฝนลิ้นแหละครับครับ
เป็นวันสีทองนะครับเพิ่นว่านี่มันสีทองเนี่ย เขาว่ารถจักบาทนะครับอันนี้
ร้อยเศร้าครับ
อันนี้อัน
ร้อยยี่สิบครับ
หัวสีทองนี่โลละร้อยซาวนะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่โลละร้อยซาวพุ่นเด้อ สีทองตรงเบิ่งเนื้อมันแบบนี้ครับต้องสีทองเด้อบ่แม่นสีดำเด้อ มันหอยเชอรี่นะครับแต่ มันมีอันนี้ก่อนมันมีดำกับทองนะครับ เป็นบ่
แมน
โอเคไปเอาเสื้อกันฝนก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับเรือสิไปน้ำน้ำนะครับฝนตกนะ ฝนตกนะพี่น้องนี่นี่นี่ฝนตกนะครับ การฝนตกมันก็กำลังยามนะครับนี่มันกำลังยามปลาอยู่นะครับ นี่ครับนี่มองมันก็ ไล่ไปน้ำน้ำนี่นะครับเดี๋ยวผมพายเรือนะครับ ฝนตกพี่น้องฝนตกประหยัดพายเรือจะข้าวนะครับเดี๋ยวทำผลงานตอนขึ้น ขึ้นจากน้องนะครับว่าสิเป็นจังไดหลายเรื่องนะครับไปไปเบิ่งกันเลย มา ทำการอยู่เรือต่อนะครับอ๋อเริ่มเก็บหอยเอ็ดหอยอยู่ใส่น้องยานหอยสีทอง <laughs> นี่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 พี่น้องนี่ เนี่ย แม่นบ่ล่ะ โอ้นี่บ่แม่นนะครับ ผสมนะครับมันผสมผสมกันมานี่เออนี่นี่เห็นแล้วนี่ นี่สีทองนะครับนี่นี่ นี่เนาะแบบนี้ นี่ เป็นตรงนี้ พันสีทอง โลจะบาทนะร้อยสี่สิบบ่ครับอันนี้ โลละร้อยซาวนะครับบ่ได้แกะเปลือกขายพร้อมเปลือกนี่ไปนี่โลละร้อยซาวนะครับนี่พันนี่ นี่ สีทองนะครับ นี่อันนี้คนละอันคนละอันนะครับนี่มันเป็นพันธุ์ผสมครับทองอยู่แต่มัน ข้างในตัวเบื้องข้างในมันครับนี่ข้างในมันจะเป็นเรื่องเหลืองแบบนี้ อืม ออกนวลๆมาข้างในครับ นี่น้องเห็นอีกแล้วโอ้ยเน่า <laughs> ไปเบิ่งปลาน้ำเพลินครับไป กันอยู่ กันอยู่เรือไปครับไป เดี๋ยวเรือน้ำจากเพื่อนนะครับผมหอยน้ำทางนะครับ เอาหอยไปขายนะพี่น้องอึดเงินครับตรงนี้หาเงินยาก แต่ลุงเขาประมาณ หกปีเนี่ยก็ยังคือเก่า การเงินก็มีปัญหาเลยครับลุงเขามานี่ ก็ที่ได้ย่างห้าหอยขึ้นนี่นะครับนี่ ย่างหอยไปอย่างสิบนะครับ <laughs> แต่ลุงเขามาบริหารนี่ ซีดผมก็เปลี่ยนไปหลาย ผมวันนี้ย่างเก็บหอยขายนะครับ ก็ที่หอนโลพี่น้องคิดว่าเอา ก็ที่ได้แต่ละโล มันกินมันก็กินมันจนปากแหล่คือสมัยตะกี้นะครับประมาณ <laughs> ไปคลิปต่อไป เบิ่งกันนะครับเพิ่นได้ปลาบ่ นี่ ปลาพี่น้องเบิ่งปลา อ่าวัด จะมาใส่แต่ละเทื่อได้เทื่อละห้าสิบโลพุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้ มาใส่แต่ละเทื่อนี่ <laughs> แม่นบ่ครับ ได้เทื่อละห้าสิบโลพุ่นเด้มันบ่ใส่แต่ละเทื่อธรรมดาเด้อ โอ้เบิ่งแหน่ เฮ้ยพุ่น พุ่นน่ะ ไม่เว้า กินสามปีก็บ่เบิดครับปลานะ <laughs> ถ้าเขาบ่ลักมาถ้าเขาบ่ลักมายามมายามก่อนเนาะเขามายามก่อนเนาะเขาไปลักมีคนมาลักยามปลานะครับเบิ่งเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งอืมถามสูตรน้ำเพิ่นบ่เมื่อที่บอกสูตร <laughs> ถามสูตรน้ำเพิ่นเนาะบอกสูตรนะครับ
สูตรใด
สูตรใจปลาเนี่ยจะจั่งใดยังหมาน
บ่ใส่น้ำเลิกครับ
หมันคือเจ้านี่
ใส่น้ำตื้นน้ำมันหมดละครับ
อืมน้ำเตือนนี่ก็น้ำเตือนซ้ำนี่หมอดเข่าเด้นี่หมอดเข่าเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ซ้ำหน้าแข้งนี่ซ้ำหน้าแข้งน้ำขึ้นไหมเห็นบ่ครับนี่
ครับผม น้ำขึ้นไหมครับ
น้ำขึ้นไหมนะครับพายุเข้าพอดี
ก็คือผู้สาวนี่แหละครับผู้สาวขึ้นไหมก็ขึ้นนี่แหละครับ
<laughs> ไปไปยามปลากันต่อนะครับไปเบิ่งปลากันมันจะปะมันไหนนั่งอันยามอีกบ่ครับนี่
ยามมีอยู่ครับยัง
อีกมองหนึ่งบ่ครับ
อีกอันหนึ่งครับ
ไปเบิ่งอีกมองหนึ่งนะครับ ยังบ่ได้ยังบ่ได้เก็บนะครับไปไปอีกมองหนึ่งไปเลยนี่ก็กำลังยางกลับนะครับเบิ่งปลาเพิ่นได้นะครับพุ่นน่ะโอ้ยตะวันบ่พี่น้องพุ่นน่ะเต็มครับพุ่นน่ะโอ้ยแบกก็บ่ขึ้นเต็มยังเขาเอิ้นของบ่ครับนี่
เป็นหมวง
ฮะ
หมวง
มันโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเออแต่ละตัวพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝ่ามือผมพุ่นน่ะโอ้เต็มนี่ครับตัวน้อยอยู่ที่ข้างล่างนะครับแต่สะอ้วนเนาะพี่น้องมีแต่ปลาปลายังเขาเอิ้นปลาขาวบ่ปลาตะเพียนมีแต่ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับอืมหมานบ่หมานบางแน่เพิ่นยามไปน้ำเพิ่นครับไปไปไปเพิ่นยามพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับอ่าพายเรือนะครับพายเรือผ่านเพิ่นกับพายเรือนะครับ <laughs> ไปไปเบิ่งทางหลังเนี่ยผ่านเพิ่นพายเรือนะครับแต่ไฟก็บ่เห็นคนดอก <laughs> อืมเห็นแต่ไฟอยู่น้ำครับพี่น้ำครับอยู่ในเรือตอนนี้ในเรือนั่นมาสาม
นะอันนี้ก็ถือกันแหละเนี่ย
การบ่คาดคิดนะครับ โทรศัพท์หรือมือถือ ให้ทำการหลุดมือตกลงขี้ตมนะครับ แต่คลิปก็บ่ได้ถ่ายต่อนะครับ มันก็ได้ ถ่ายได้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องธีระพงษ์ Channel นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ